สวัสดีค่ะ ในการเจาะลึกครั้งนี้เราจะมาสำรวจภาพรวมเศรษฐกิจไทยนะคะ ที่กำลังเผชิญความท้าทาย จากการเปลี่ยนแปลงของการค้าโลก ข้อมูลหลักๆเนี่ยก็มาจากบทถอดเทปแถลงข่าวของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย แล้วเราจะมองแนวทางการรับมืออย่างไรกันดีคะ
ครับ คือเหมือนที่ผู้ว่าท่านใช้คำว่าพายุนะครับกำลังก่อตัวอยู่ ซึ่งภาพที่เห็นชัดขึ้นเรื่อยๆ ก็คือ ความไม่แน่นอนทางการค้าโลกนะครับ ที่ส่งผลให้การตัดสินใจลงทุนมันชะลอตัวลง และที่สำคัญมากๆเลยคือการปรับโครงสร้างห่วงโซ่อุปทานหรือ supply chain ครั้งใหญ่ ซึ่งอันนี้ไม่ใช่เรื่องระยะสั้นแน่นอนครับ
ที่ท่านเปรียบเปรยว่าพายุกำลังมา แต่ยังไม่ถึงฝั่งเต็มที่นี่ เพราะมีเรื่องการเร่งนำเข้า front loading ก่อนหน้าใช่ไหมคะทำให้ตัวเลขส่งออกอาจจะยังแบบดูไม่แย่มากนัก แต่การปรับ supply chain ที่ว่านี่มันต้องใช้เวลานานแค่ไหนกันคะ
ครับผู้ว่าท่านย้ำเลยครับว่ากระบวนการนี้กินเวลาเป็นปีๆเลยนะครับ เพราะว่าการหาแหล่งผลิตใหม่ การทดสอบคุณภาพ เรื่องโลจิสติกใหม่ พวกนี้มันซับซ้อนนะครับ ต้องใช้เวลา ดังนั้นผลกระทบที่เราเห็นตอนนี้อาจจะเป็นแค่ระลอกแรก ๆ เท่านั้นเองครับ
ใครคือกลุ่มที่จะได้รับผลกระทบชัดเจนที่สุดคะ นอกจากผู้ส่งออกไปสหรัฐ
กลุ่มหนึ่งที่น่ากังวลไม่แพ้กันเลย แล้วก็อาจจะส่งผลกว้างกว่าด้วย
กลุ่มไหนคะ
คือธุรกิจในประเทศครับ โดยเฉพาะ SME อย่างกลุ่มสิ่งทอเครื่องนุ่งห่มที่มีการจ้างงานค่อนข้างเยอะ กลุ่มนี้จะเจอแรงกดดันจากสินค้านำเข้าที่จะทะลักเข้ามาในไทย เพราะว่าสินค้าที่เคยส่งไปสหรัฐไม่ได้เนี่ยเขาก็ต้องหาตลาดใหม่ ซึ่งไทยก็เป็นเป้าหมายหนึ่ง
น่าสนใจนะคะที่มองเทียบกันแบบนี้ แล้วกลุ่ม SME ที่ว่าเนี่ยปกติก็อาจจะไม่ได้มีสายป่านยาวมั่นนัก การต้องมารับมือการแข่งขันด้านราคาที่รุนแรงขึ้นจากสินค้านำเข้า
ซึ่งผู้ว่าการก็ประเมินนะครับว่า แม้ภาพรวมความรุนแรงอาจจะไม่เท่าวิกฤต อย่างปี 40 หรือโควิดที่ GDP เราหดตัวแรงกว่านี้มาก คือตัวเลขส่งออกไปสหรัฐเนี่ย มูลค่าเพิ่มคิดเป็นประมาณ 2.2%ของ GDP ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับ แต่สิ่งที่น่ากังวลกว่าตัวเลขนี้คือ ผลกระทบเชิงโครงสร้างในระยะยาว โลกการค้าจะไม่เหมือนเดิมครับ
โลกที่ไม่เหมือนเดิมนี่หน้าตามันจะเป็นยังไงคะ
ครับ การเจรจาการค้าก็จะซับซ้อนขึ้น ใช้เวลานานขึ้น อย่างที่เราเห็นในกรณีสหรัฐจีน หรือที่ไทยเราต้องไปเจรจาด้วย แม้แต่กำแพงภาษี 10%ที่บางคนอาจจะมองว่าไม่สูง แต่ถ้าเทียบกับอัตราเดิมๆที่ประมาณ 2%กว่าๆเนี่ย มันคือสูงมากนะครับ และที่สำคัญเลย หลักการ MFN หรือ Most Favored Nation ที่เคยเป็นเหมือนกติกาพื้นฐานว่าต้องปฏิบัติต่อทุกประเทศเท่าเทียมกัน ก็อาจจะอ่อนแอลงทำให้คาดเดาทิศทางการค้าได้ยากขึ้นไปอีก เกิดความไม่แน่นอนมากๆครับ